สุดอาลัย สุรสีห์ผาธรรม อดีตผู้กำกับภาพยนตร์ครูบ้านนอก อายุ เจ็ดสิบห้า ปี เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลัน และติดเชื้อในกระแสเลือด ที่บ้านพักจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทางทีมงานเองต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของอีกหนึ่งบรมครู ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของภาพยนตร์ค่ะ สำหรับทางด้านของคุณสุรศรีเป็นผู้ผลิตและผู้จำหน่ายภาพยนตร์ วี ซี ดี ชื่อสุรสีห์ผาธรรม ฟิล์ม อีกทั้งมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือครูบ้านนอกค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อมาก็มีหนังที่สร้างชื่อเสียงอย่างมากมาย กับอีกหนึ่งผลงานภาพยนตร์อย่างหนองหมาวอปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ลูกแม่มูล สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครูวิบาก สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครูดอย สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สวรรค์บ้านนา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผู้แทนนอกสภา สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ราชินีดอกหญ้า สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และบ๊ายบายไทยแลนด์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ กับการจากไปในครั้งนี้ ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ